ค่ะแล้วก็ในวันที่ 28 ตุลาคมอย่างที่น้องแนนได้กล่าวไปนะคะ ซึ่งจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะ โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยเป็นประธานนะคะ แล้วก็จะมีท่านพันคำวิภาวัน ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งสปปลาวค่ะ แล้วถือว่าเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นโอกาสนะคะ ที่ชาวบึงกาฬต้องเตรียมพร้อม หลังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 สร้างเสร็จค่ะ ซึ่งจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ภาพรถแบ็คโฮและเครื่องจักรกำลังก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซ สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและสปปลาว ในการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งระหว่างประเทศ ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ภายใต้กรอบวงเงินกว่า 3,900 ล้านบาท เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าการลงทุนของทั้งสองประเทศ ซึ่งนั่นก็จะทำให้จังหวัดบึงกาฬกลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่ง จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือริมฝั่งแม่น้ำโขงของจังหวัดบึงกาฬที่นอกจากทัศนียภาพที่สวยงามแล้ว ในอีก 2 ปีข้างหน้านะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยกับแขวงบอลิคำไซสปปลาวจะถูกสร้างจนแล้วเสร็จ ซึ่งนั่นหมายความว่าความท้าทายและโอกาสก็กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 2 ปี ซึ่งแน่นอนเป็นสิ่งที่ชาวจังหวัดบึงกาฬต้องเตรียมการรับมือในอนาคตครับ บึงกาฬมียางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจหลักและมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โดดเด่น ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดบึงกาฬมองว่าสะพานจะทำให้เกิดเส้นทางขนส่งหลักระหว่างประเทศ ซึ่งจะเสริมสร้างศักยภาพที่มีอยู่ของจังหวัดได้มาก
จังหวัดบึงกาฬเราก็ถือว่าโชคดีที่เราอยู่ใกล้สปป.ลาว และอยู่ใกล้เวียดนาม เชื่อมต่อไปยังจีน เพราะฉะนั้นจะเป็น shortcut ที่ใกล้ที่สุดนะครับทั้ง 3 ประเทศเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่มองเห็น 1 ท่องเที่ยวนะครับ 2 เรื่องของโลจิสติกอยากจะให้เป็นสะพานสำหรับคนชุมชนด้วยสำหรับพวกเราชาวบึงกาฬด้วยนะครับ
นอกจากนี้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอาจพิจารณาเปิดเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ที่เชื่อม 3 ประเทศ ไทย ลาว เวียดนาม ด้วยระยะทางเพียง 150 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นเส้นทางเชื่อมต่อที่สั้นที่สุดของ 3 ประเทศ
อันสิ่งที่จะเป็นโอกาสของเรานะครับก็คือว่าบริษัททัวร์หรือบริษัทนำเที่ยวก็คือจะเอาคนจากจังหวัดบึงกาฬหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือใครก็แล้วแต่ข้ามไปเที่ยวที่ลาวที่เวียดนาม อันนี้จะเป็นการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ และนำคนจากลาวเวียดนามเนี่ยเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย อันการแข่งขันของผู้ประกอบการในจังหวัดบึงกาฬเนี่ยอันนี้จะต้องปรับตัว
ไม่ใช่แต่เพียงภาคธุรกิจเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์ แต่ชาวบึงกาฬเองในฐานะคนพื้นที่ก็จะได้รับประโยชน์จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจด้วยเช่นกัน หากมีการเตรียมพร้อมที่ดี ในปี 2566 สะพานแห่งนี้จะสร้างจนแล้วเสร็จ ขณะเดียวกันสถานการณ์โควิด-19 ในระดับโลกก็คาดว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ซึ่งอาจรวมไปถึงการเปิดประเทศ ความท้าทายและโอกาสที่กำลังรออยู่ จึงต้องอาศัยการเตรียมพร้อมร่วมกันจากทุกภาคส่วน เพื่อให้การพัฒนาในครั้งนี้นำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนอย่างแท้จริง วรัญจกร สองเมืองถ่ายภาพ จตุรพร ผานาค ทีมข่าว สำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 รายงาน